คลิปนี้อันที่จริงควรลงตั้งแต่ อ่าก่อนที่จะแจกรหัสอีกค่ะ แต่คุณนะพอดีว่า อยากจะแจกรหัสให้มันครบๆไปก่อนก็เลยค่อยมาลงอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่า Defender เขาจะอัปเดตเสร็จแล้วก็คืออัปเดตแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ลงไปก็คือทุกคนได้เล่นอัปเดตใหม่แล้วแต่คลิปนี้เป็นคลิปดองค่ะ ดองก่อนที่แมปจะอัปเดตนะคะ อ่าน้าไม่เคยที่จะอ่าหาฟรีเลนมาเล่นเลยนะ ไม่เคยคิดจะปั้นเลย แต่พอมันมี อีโวขั้นสองเนี่ยนะคะคุณน้าถึงเพิ่งมาเก็บแล้วก็ เพิ่งมาปั้น เพราะว่าจะเอาเบสซิ่งค่ะ เพราะว่าจะเอาของใส่อย่างเดียวเลย แล้วก็เรื่อง damage นู่นนี่นั่นก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ ตัวที่เห็นแตกต่างหน่อยก็จะเป็น แทบทุกตัวละมั้งคะที่ว่าเป็นตัวเก่าที่ว่ามี อีโวขั้นสามอะนะ อ่าในที่สุดก็ได้ค่ะ ได้ อีโว แล้วสำหรับฟรีเลนนะคะ ตอนนี้ที่คุณน้ามีขั้นสองก็จะมี อ่าฟรีเลนค่ะชินอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น อ่ามูซันค่ะ และนี่ก็คือเบสซิ่งอ่า อีโว ขั้นสองนะคะ ก็จะเป็น มีดาวกับมีปีกอยู่ข้างหลังค่ะ แต่ถ้าเป็น อีโว อ่าของเมื่อก่อนก็คือจะลอยตัวแล้วก็จะมีพระจันทร์ค่ะ มันก็สวยนะคะ แต่ก็สวยคนละแบบ แล้วแต่คนชอบเลย แต่ถ้า อีโว เอาขั้นสามก็ ขั้นนี้จะเทรดไม่ได้นะคะ มันเป็นขั้นสองหรือขั้นสามอะนะเริ่มงงแล้ว <laughs> ขั้นสองขั้นสองถ้าพูดไม่ชัดเลยเจ็บลิ้น พอดี เมื่อวานซืนใช่ไหมนากัดลิ้นตัวเองก็เลยทำให้พูดไม่ชัด ปกติก็พูดไม่ชัดอยู่แล้ว แบบนี้ยิ่งไม่ชัดขึ้นไปใหญ่ เอ่อ น่าจะได้ยินเสียงลูกหมาร้องกันใช่ไหมคะ พอดี ที่บ้านลูกหมามันออกลูกมาก็เลยมีเสียง <laughs> อันนี้ก็ต้อง ขอโทษจริงๆค่ะ เพราะว่ามัน คือมันมีเข้ามาแทรกบ้างอ่ะ มันจะเป็นเสียงหมาหมาร้องอ่ะ จะบอกไงอ่ะ นั่นแหละ ทนฟังเอาหน่อยนะคะ แล้วคือบังเอิญคุณอาไปหาดู อ่า ในตลาดมาค่ะ ก็เลยได้ตัวนี้ในราคา สามสิบบาทค่ะ สำหรับ อ่า อิจิโกะค่ะ อิจิโกะ อันนี้ยังไม่ได้ อีโว เลยนะคะ แต่คือมีออมเมตี้มา คุณน้าก็เลยไปซื้อมาค่ะ ได้มาสามสิบ คือ อ่า วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็คือคุณน้าฟาร์มไปแล้วไง ก็ขาดแค่ตัวอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาคุณน้าก็ ปั้นเรียบร้อยแล้ว ก่อนอันนี้มันมีเอสตัวเดียวใช่ไหม คุณน้าก็ไป สุ่มค่ะ หา stat สวยๆ อีโวก็เป็น S หมดเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นขั้นสองนะ แล้วเราก็ต้อง อีโวอีกขั้นหนึ่งไป อันนี้ก็คือเป็น Blessing อ่า อีโวขั้นขั้นขั้นแรกค่ะ ขั้นต่อไปก็จะแตกต่างค่ะ รอลุ้นได้เลยว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า คุณน้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าอ่า Blessing ขั้นสองเป็นไง น่าจะ <laughs> น่าจะเรียกว่าขั้นสองหรือขั้นสามดีวะ คือขั้นแรกอ่ะเขาเรียกว่าขั้นไหมอ่ะ ตัวเปล่านะ ไม่รู้ดิ น้าเริ่มงงแล้วดิ แต่อันจริงขั้นนี้ก็สวยแล้วนะสำหรับ Blessing เนี่ย พูดไม่ชัดขอโทษทีค่ะ คุณน้าเจ็บลิ้นจริงๆ มันกัดลิ้นตัวเองแล้วมันกัดได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ รีบกินแล้วมั้งคะ น้าเป็นบ่อยมากเลย ถ้าไม่กัดเองก็เป็นร้อนในอ่ะ เป็นอยู่สองอย่าง ในที่สุดก็ครบค่ะสำหรับอ่าวัตถุดิบ อีโวขั้นสองอ่าขั้นสามค่ะ ขั้นสองหรือขั้นสามช่างมันเถอะค่ะ <laughs> ก็ อีโวเรียบร้อยค่ะสำหรับ mythic ขั้นนี้ก็เป็นขั้นสี่ทองค่ะ เป็นตัวที่สี่ที่เรา อีโวแล้วนะ ปั้นเองแล้วก็ อีโวเองเลย ทั้งสี่ตัวถึงเราจะซื้อมาก็เถอะสำหรับ Almighty ไม่น่าจะเอ่อไม่นับนะคะ คุณนาก็ปั้นเองอยู่ดีอ่ะ ไม่ได้ซื้อแบบที่เขาปั้นมาเลยอะไรเงี้ย ก็นี่ค่ะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เลเวลยัง อ่า ยังไม่ตันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ อ่า ปลด limit เลย เพราะว่าทุกตัวที่นาใช้อะนาจะปลด limit แล้วก็ อ่า เอาไปเล่นค่ะ ถือว่าครบแล้วมั้งคะ เพราะว่าปู่กราฟคุณนาก็ ไม่น่าได้เก็บหรอก ก็เหลือแค่ปู่กราฟหรือเปล่าที่ว่า อืม ที่นายังไม่ได้ แต่ไม่น่าได้เก็บหรอกค่ะ คุณนาไม่ อืม ไม่อยากได้อยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นคุณนาก็ไปเปิดประตู secret ให้น้องในดิสลงค่ะ ประตูนี้ก็เป็นของมูซันค่ะ เป็นประตูเก่าแล้ว เพราะว่ามันขายไม่ออกจริงๆค่ะ คุณนาก็เลยเปิดให้น้องในดิสลงเลย ก็คุณน้ามีสองตัวแล้วล่ะ มี shiny กับตัว อ่า ธรรมดา ลงที่เปิดก็เปิดให้น้องในดิสแค่นั้นนะคะ หวังว่าน้องเขาจะได้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นคลิปดอง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปอัปเดต ล่าสุดมาให้ดูแน่นอนค่ะ ยังไงก็ ติดตามผลงานคุณอาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย